โอ้ยค่อยลุกค่อยลุก
เย็บแห้งเนี่ย
ไปไอ้ป้อมบล็อก เปิด
โอ้ย ได้
เฮ้ยหนีกันแล้ว
โอ้ย ผมแม่น้องครับผมอยู่บีแล้ว
เออ
ไปครับไป สวย เอ้ย
บล็อก
ดี เอากันดิ
อยู่บ่ได้กูว่าเตรียม
โอ้โห
ออก
ออกเดี๋ยวงานทำดีก็
เปิดสวย ไป
ครับใช่ใช่ใช่
บล็อกแม่ ไปเร็ว
เฮ้ย เป็นไร
3-1
โอ้ เจ็บขาเลย
เห็นมือไว้อยู่บ่ เออ
ครับ
ไปบล็อก
3-1 3-1
เดี๋ยวที่
ไปเร็ว
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
ยิ้มแล้ว
เอา
ย่าย มามามา
สนามวันนี้
โอ้ยเปิดตะรุนอะไรเนี่ย
ว่าโอ้ยมันมันก็เปิดเนี่ยนะมัน
มา
โอ้โหโอ้
เปิดก่อน
ยยังวะ
เฮ้ย
ออกมาเลย
โอ้
เยี่ยม
มาได้ไหนเว้ย
เยี่ยม
ไม่
เฮ้ยเอาแม่หัวโอ้ย
เฮ้ย
4-2
เราจะเดี๋ยวได้กาแฟกันก็อยู่ก็จะก็
เดียว เดียวเหรอ
เรื่อยๆมือไหวมาก
สวยงาม
ออกอยู่เลยเด้เขาสิ
เจ้าฝ่ายุ่นโอ้ตั้งใจสติตั้งใจยุ่นนี่
เอา ตั้งตีก่อนเห็นมัน
เอว่าสิจัดสองสอง
มา
โอ้ไปเนี่ยไปเนี่ย
สองสองมันไม่กี่กอก
เฮ้ย ไปไหม
เฮ้ย
สวย
ไปไหน ไปเลยไปเลยไปเลย เอ้ยโอ้ยไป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  โอ้
เฮ้ยมาหลาย
เดี๋ยว
มาหลาย
โอ้
เฮ้ยเอามาหลาย กันขึ้นไป
โอ้ยจะเดี๋ยวอีกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกู
เฮ้ย
โอ้ยรถก่อนด้วย เดี๋ยววน
4-9
ที่ไหนรถก่อนมาหัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เช็คก่อน
เด็กมาแต้มเนี่ย
มีแต่ที่ไหวได้หลดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โอ้ตัวไป
โอ้ถอยไกลกว่า
แค่หยุดแจก
ไปเรา หนีไป บอกไป บอกไป
เฮ้ย
เอา
พวกเรา
มาเนี่ยมามา เฮ้ย
เราได้สวย
สวย
โอ้ย
เฮ้ย
ใส่ใส่ใส่
เฮ้ย
ใส่ไปเลย
อยู่อีกเหรอ
มาแล้ว
เจ็บ
เหนียวอีกเลย เกือบว่าว่าสิหอว่า
เอากัน
ยึดต่อกันแน่นอน
เห็นว่า
บอกว่า ไป เฮ้ย
เอาไปโอ้แตก
จะมาอีกเหรอ
เลยเลยเลย
โอ้ยตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
พออยู่
ลงลงลง
โอ้ย
โอ้ ย
วันนี้เนี่ย
มามาโอ้ย
ก็ถือว่าเส้นขาว
เห็นแล้ว
กรรมการมาเช็คเส้นเลย
วันนี้เนี่ย
กรรมการอยู่เลยโต๊ะเจ็ดตีนเนาะ
เส้นเหลืองก็จะขี่กูถือ จังไงเราหยุดบ่ได้
หาลุมให้หน่อย เฮ้ย มาแล้ว
เฮ้ยโอ้ย อย่าเดือดแล้ว
9 8 8
แล้ว
เจ้าว่าต้องเปล่าในการหยุ่นเร่งให้มันก็ได้
ออกออกออก แกะแกะ
ดีน้ำแต้มนึง เยี่ยม หัวไป
โอ้ยเฮ้ย
หัวมา โอ้มึงมองมานี่มือ เฮ้ย
ใจเย็นๆหยุดนะเร่งเร่งสักวัน
เยี่ยม เยี่ยม เอา
โอ้ย
1 เท่า
ไอ้คือเก่าเนาะติดคือเก่า
เฮ้ยดี
เอาเห็นโดนเลยจำไม่ได้ ว่า เฮ้ยโอ้
เยี่ยม เยี่ยมเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฟาว
ไฟเฝ้าไฟเฝ้า
ฟาวแล้ว ฟาวแล้วฟาวมือฟาวฟาวมือบอกมือตาถือ ที่หายแล้ว
ไม่ได้ถือยังไง
เอา
โอ้ยโอ้ย
3-2ครับ
ไป อีกนิดจึ๊ก
ออก
อยู่นี่เขา เก็บ
ผู้เวียนออกมาดอกก็ร่างกายเลย ต้องมาต่อ
เอา
ย้อนเกิดก่อน
โอ้ย
ใช่ใช่ใช่โอ้ยเหลือ
สวย
เฮ้ย
เฮ้ยมีได้การ
เฮ้ย
ยังวะ
เฮ้ย บอกว่าต้องโดดก็ได้เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
4-3ครับ
เก็บไป สวย ออกไปเลย
ถามแล้ว
ออกไป
โอ้
โอ้ยนะ
ย
ลูกตามเวอร์ให้ลูกตามเวอร์
โอเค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 
ตามเวอร์
โอ้ยพี่พี่ ดูว่าได้ถามอยู่
จับกันได้